สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Metathieve เกมนี้นะครับ เป็นเกมแนวแบบ bomb เลย ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยแอดก็ได้ทำการรีวิวเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่ากิจกรรมใหม่ๆที่เขาเนี่ยกำลังจะมีการเปิดขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำการตลาดให้ตัวเกมเนี่ยติดตลาดมากขึ้น ตอนนี้นะครับเขาก็จะมีตัวกล่องนะที่เป็น INO ขายอยู่ซึ่งจะสิ้นสุดนะครับภายในสิ้นเดือนนี้ แอดก็มองว่าถามว่าคุ้มไหมนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นกล่องราคา 30 เหรียญเนี่ยก็ตกทีมหนึ่งประมาณ450 ถ้า 15 ตัวเนาะถ้าจะให้คุ้มเนี่ยแอดมอง 2 ทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกคือเราซื้อ 5 กล่องจากอันนี้ แล้วก็ไปซื้อในเกมนะครับเป็น 0.05 BNB ก็คือจากตรงนี้นะครับ มิ้นตัวนี่ครับ แล้วก็ซื้อมาอีก 10 ตัวนะครับเนี่ย5แล้วก็ 10เนี่ยก็เป็น 0.050 นะ บวกกับกล่องอันนี้ด้วย มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดตังค์มากยิ่งขึ้นนะ แทนที่จะจ่ายแบบเป็น 450 เนาะก็จ่ายแค่ 300 อะไรอย่างนี้นะครับ 350 กว่าๆ60 อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งก็อยู่ที่งบประมาณนะครับ เนื่องจากว่ากล่อง Silver เนี่ยตอนนี้หมดแล้วนะ ก็จะเหลือแค่กล่องนี้กับกล่องนี้นะครับโกนะครับ กับกล่องนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านเนี่ยแอดเองนะครับก็ได้มีการลงเอาไว้นะครับ ก็คือเป็นทั้งหมด เป็นบ้าน 7.5 BNB ครับ มันจะมีบ้าน 1 นะครับ แล้วก็บ้าน 3 แล้วก็บ้าน 7 นะ คือถ้าเกิดว่าตัวบ้านเนี่ยเราสามารถมาดูที่ white paper ได้นะครับ ว่า safe house ของเราเนี่ยมันจะฟื้นพลังเท่าไหร่คุ้มไหมนี่ครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีการปรับนะครับในเรื่องของบ้าน 1 BNB จะได้อยู่ที่ 1.5 จากปกติเนี่ยจะอยู่แค่ 1 นะ ถามว่าคุ้มไหม ส่วนตัวก็มองว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ ตอนแรกนึกว่าจะปรับตามอย่างเช่น 7.5 เนี่ยก็ฟื้นพลัง 7 นะครับ 7.5 ก็ฟื้นพลัง 7.5 มันจะโหดเกินไปนะครับถ้าฟื้นมากเกินไปนะ ก็ถามว่าคุ้มไหม ส่วนตัวนะครับ แอดมีบ้าน 1.5 เนี่ย แล้วมีทีมอยู่เป็น rare หมดเลยนะ แล้วก็จะมี uncommon ผสมนะครับ ก็คือแอดเปิดกล่อง 20 แล้วก็ 30 ผสม ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ คือกล่องผสมเนี่ยก็คือเป็นกล่องนี้ครับ เป็นกล่องตัว 30 เหรียญนะ แอดมองว่าถ้ากล่อง 30 เหรียญเนี่ยเราเปิดได้ super rare หรือว่า epic สักตัวหนึ่งนะ คุ้มแล้วนะ หรือ super rare ก็ได้ ระหว่าง rare กับ super rare เนี่ยระหว่าง 2 ตัวนี้จากกล่องนี้ เพราะมันมีโอกาสออกไง แต่ถ้าเกิดเอาแบบคุ้มๆเลยนะครับ ก็คือจัดเนี้ย1กล่องนะครับ ได้ super rare แน่ๆนะครับ ได้แน่ๆนอนนะอันเนี้ย แล้วก็จัดบ้านนะครับ สมมุติว่าบ้าน 1 BNB ใช่ไหมเราอยากได้ซูเปอร์กี่ตัวครับ ก็จัดไปเลยจึกๆ อย่างนี้ 3 ตัวใช่ไหม4 ตัว แล้วก็มาจัดกล่องนะครับ อาจจะเอาสัก 5 กล่องแบบนี้ครับ หรือ 6 ก็ได้เป็น 10 แล้วก็ไปผสมกับอันนั้น แต่ว่าต้นทุนมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ากล่องตัวนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงนะ แต่มันก็ลดราคามาเยอะแล้วนะครับ จากปกติเนี่ยอยู่ที่ 140 กว่าเหรียญนะ อันนี้ก็อยู่ที่ 97 ครับ คือแอดมองว่าถ้าสมมติว่าแอดเนี่ยคืนทุนแล้ว แล้วเขาดูเขาว่าเขาทำทิศทางในการทำการตลาดได้ดีนะครับ ก็จะงอกเพิ่มเพราะตอนนี้แอดมีอยู่ 5 จอแล้วนะ แอดก็เลยมองว่ามันเยอะแล้วแหละ นะ เดี๋ยวจะเล่นไม่ทั่วถึง ก็สำหรับตัวบ้านนี้นะครับ เราสามารถมาดูได้จากตรงนี้ครับ แอดมองว่าบ้านที่คุ้มนะ ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น 1 กับ 3 นะครับ ที่มันจะตามได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านนะครับ เราสามารถฟื้นพลังโดยการที่สมมติว่าเราวิ่งเหนื่อยๆใช่ไหมเนี่ย เราก็จับตัวเหล่าทีฟนะครับ มาใส่บ้านเนี่ยครับ กด home ตรงนี้นะครับ อย่างเนี้ยเนี่ยกดนอนอย่างเงี้ย แค่นี้เองครับ แล้วถ้าเกิดอยากให้มันวิ่งเนี่ย เราก็กดอหรือว่ากดนอน อันนี้คือแอดจับใส่บ้านอยู่ก็ให้มันนอนไปนะครับ ให้มันนอนพักไป แล้วก็จะมีเรื่องของตัวอุปกรณ์ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แอดแนะนำว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะเอาให้คุ้มนะครับ ก็จัดอันนี้10นะครับ แล้วไปเติม INO ตัวนี้เนี่ย4ก็ได้นะครับ 3 ก็ได้อะเราอาจจะได้ super rare หรืออาจจะได้ epic ก็ได้เราเติมแค่ 3 พอนะครับ แล้วก็มาจัดอันเนี้ย อันนี้เอาสัก 10 ใช่ไหมอันนั้น 3 ก็จะเป็น 13 อีก 2 ตัวก็นี่เลยนะครับ ก็มามิ้นอันนี้ มันก็จะตกอยู่ประมาณราวๆประมาณ อันนั้นมันน่าจะประมาณ 1 กว่า น่าจะประมาณ 300 กว่าๆนะครับ เกิน น่าจะประมาณเกือบน่าจะเหยียบ 400อ่ะ เกือบ400ประมาณ 400 ก็ได้ นะครับ มันก็จะประหยัดกว่าเยอะนะ เพราะว่าถ้าเราจัดกล่องเนี้ยยังไงก็เกิน 400 อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีบ้านด้วยเนาะ ถ้าจะให้คุ้มสุดก็คือให้มีบ้านเนี่ย เราก็จัดอันเนี้ยไปเลย แล้วก็สุ่มเผื่อได้ตัวดี เราก็ได้จับใส่บ้านอีกนะ แต่นี้อย่างน้อยเนี่ยเราได้ super rare แน่นอนนะครับ เราก็เอาจับใส่บ้านบ้านหนึ่ง ใครมีงบอยู่ประมาณสัก 500 เหรียญเนี่ย หรือ 600 เนี่ย สบายๆเลยนะครับ คืนทุนก็อยู่ที่ประมาณ 15 วันถึง 20 วัน หรือ late สุดก็ประมาณ 25 นะครับ ประมาณนี้อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ อันนี้ก็มาอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะ ก็ถือว่าฟินๆกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ในบ้าน อันนี้แอดก็ใกล้คืนทุนแล้วแหละนะ อีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับผม ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ได้คืนทุนมาอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ 70%ละ ตอนนี้ก็ไล่ทุนอีกนิดหน่อยนะครับ อีกประมาณ 3-4 วันนี่แหละนะ แล้วก็จะดูอีกทีนึงว่าโอเคครับ อาจจะมีการวนมา เพิ่มนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึง อาจจะใช้ตัวนี้นะครับ 15 ตัว เพราะมองว่าส่วนตัวนะ แอดมองว่าตัวนี้มันลงทุนไม่เยอะ 200 เหรียญเปิดไปอาจได้ 0.05 เงี้ย แต่ว่าแอดมีตัวอื่นมันถัวไง มันช่วยใช่ไหม ก็ถือว่ามาถัวกันได้เนาะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ สนใจบ้านนะครับ ก็มาส่องกันได้เลยนะครับสำหรับ Safe House ตัวนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ